สสพรรคเพื่อชาติไทยคุณคฑาเทพ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคด้วยปรากฏพลขับขับไปรีบจะไปสนามบิน
ค่ะ
ไปชนคุณยายวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เสียชีวิตฮะ เรื่องนี้ก็เป็นที่พูดถึงการอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะคุณยายเองก็ลักษณะของการข้ามเนี่ย แกก็ปกติแล้วแกก็มีลูกหลานจูงเนาะแต่คราวนี้ข้ามมาคนเดียว
ค่ะ
งกงกเงินเงินเหมือนจะไปหรือไม่ไปจะไปหรือไม่ไป
อืม ค่ะ
ปรากฏรถสสวิ่งผ่านมาพอดี เขาบอกว่าขับมาไม่ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เจ็ดสิบแปดสิบ โลเนี่ยต่อชั่วโมง
ค่ะ
เบรกไม่ทัน มันกระชั้นชิดเกินไปอุบัติเหตุเลยเกิดขึ้นที่ถนนชยางกูล
อืม ค่ะ
มุ่งหน้าอุบลราชธานีที่จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยแหละครับ ตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปเจอเบนซ์ อี สองร้อย สีดำทะเบียนคอระฆังลอจุฬาหนึ่งเก้าหกแปดกทม ฝากระโปรงเนี่ยมีรอยยุบจากการชนคุณยาย กระบังลมหน้า ด้านล่างแตกนะครับ
ค่ะ
ผู้ขับขี่คือสิบเอกวีรยุทธ์ผาริวงศ์ก็เป็นพลขับให้กับ นายคฑาเทพเดชเตชะเดชเรืองกุลหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทย นี่ท่านก็ลงมาดู
ค่ะ นี่เป็นภาพตอนวันที่เกิดเหตุเลยนะคะคือทั้งท่านเองแล้วก็คนขับก็ลงมาดูอืม
คนเจ็บก่อน ใช่ คุณยายคือยายพั่วคนธานีอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ ยายเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ะ คือท่านหลังจากเกิดเหตุการณ์ท่านก็นั่งเครื่องกลับมาประชุมนะ
ครับ
คุณผู้ชมเราก็ไปสัมภาษณ์นะคะที่สภานายคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุล
อืม
สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทยให้สัมภาษณ์แล้วนะถึงกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่า ในคลิปหรือว่าในภาพที่เห็นเมื่อกี้เกิดขึ้นสักเจ็ดโมงเช้าได้เมื่อวานนี้ตอนที่กำลังเดินทางจากอำนาจเจริญจะไปอุบลไปขึ้นเครื่องค่ะ
อืม
เพราะต้องมาร่วมประชุมสภา ลูกน้องหรือพลขับเนี่ยเป็นคนขับรถใช่ไหมจังหวะผ่านเส้นนี้เห็นว่าคุณยายอยู่ข้างทาง
ครับ
แล้วก็เดินข้ามถนน รถที่นั่งมาเนี่ยชนคุณยาย คือตอนนั้นก็มั่นใจว่าคนขับเนี่ยขับไม่ได้เร็วมากนะสัก
อืมอืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
นี่คุณคฑาเทพเนี่ยมามาประชุมสภาแล้วนะ
ค่ะใช่
คือถ้ามาให้สัมภาษณ์แล้วคือต้องบินมาประชุมสภา แล้วก็ตอนตอนระหว่างบินมาประชุมเนี่ยยังไม่รู้ว่าคุณยายเสียชีวิตเพราะตอน
ใช่เพราะว่าคุณยายไปเสียทีหลัง
เออคุณยายมาเสียทีหลัง
ใช่ค่ะ คือท่านก็บอกว่าก็พยายามเบรกเต็มที่แล้ว แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็ลงไปดูแลเต็มที่ จะเห็นว่ามีภาพถ่ายรูปด้วยเพราะว่าท่านบอกอ่ะถ่ายรูปเลยเป็นหลักฐานเลยนะว่าผมเออดูแลเต็มที่ แต่ว่าจังหวะที่ต้องออกมาก่อน เพราะว่าตอนนั้นคือคุณยายก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ครับ
แล้วก็มีคนดูแลส่งคนไปหาหมอแล้วแล้วท่านก็รีบนั่งเครื่องอ่ะเพื่อจะกลับมาประชุมนะ
ฮะ ครับ
มารู้ทีหลังว่าท่านเสียตอนที่มาอยู่กรุงเทพแล้วนะ แล้วก็แจ้งตำรวจร้อยเวรเรียบร้อย ถามญาติๆค่ะว่าคุณยายท่านนี้เยพั่วเนี่ยปกติจะมีญาติจูงในการพาข้ามถนน
ครับ
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยยายเหมือนกับตัดสินใจเดินคนเดียว
อืม
ก็คงจะไม่ถนัดด้วยแล้วจังหวะคนแก่
ครับ
งงงเงินเงินเนาะเดินไม่ถนัดอะไรแบบเนี้ยคือคุณคฑาเทพก็บอกว่าเสียใจมากเลยนะ แล้วก็พยายามกำชับคนขับอยู่แล้วว่าให้ขับระมัดระวัง เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยถือว่าไม่ใช่ฝ่ายผิดแต่พร้อมจะเยียวยาทุกอย่างช่วยเหลือครอบครัวคุณยายเต็มที่
อืม
เสร็จประชุมปั๊บก็จะบินกลับไปที่อุบลเนี่ยเพื่อเคารพศพคุณยายทันทีค่ะ ฟังเสียงทางคุณคฑาเทพค่ะ
ก็มีแต่ข่าวนะว่าทางสสคฑาเทพเนี่ยขับรถขับรถแล้วชนชนชนคุณยายแล้วก็หลบหนีอันนี้ไม่ใช่นะเรียนตามที่ว่าเป็นลูกน้องเป็นพลขับผมเองนะครับส่วนผมเนี่ยเป็นผู้โดยสารตัวผมเองนะผมต้องเข้าไปเยียวยาท่านอยู่แล้วไปดูแลท่านอยู่แล้วนะฮะ นะครับต่อจะเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับตัวผมเองก็ต้องไปดูแลนะครับไม่ได้ปล่อยปละว่าคดีความจะเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วไม่รับผิดชอบไม่ใช่นะครับ
คือชาวบ้านแถวนั้นนะครับที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนแรกก็เห็นคุณยายแล้วแบบ
บ่พ้นกันน่ะนะมันก็เลยมา
ลักษณะเหมือนแบบ งึกงึกงักๆอยู่จะไปดีไม่ไปดีจะไปดีไม่ไปดีอะไรอย่างเงี้ย
ประสานกัน กะ คิดว่ายายเรา
ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเบรกอี๊ดจน
สิบ่เห็นรถคือ เพราะว่าช่วงนั้นมันเช้าเนาะ
ชนตุ้ม แล้วก็เกิดเหตุการณ์คุณยายบาดเจ็บณจุดเกิดเหตุนั้นขึ้นครับ
มันเช้าล่ะ มันรถมันว่างเนาะค่ะแม่นรถเขาแล่นเร็ว ยายเราข้ามข้ามเหมือนข้ามกระชั้นชิดแต่ว่ารถเขาเจ้าก็มาเร็วนะค่ะ แบบมันเหมือนข้ามมาแล้วมันบ่พ้นกันน่ะนะมันก็เลยมาประสานกัน กะคิดว่ายายเราสิบ่เห็นรถคือ เพราะว่าช่วงนั้นมันเช้าเนาะ มันเช้าล่ะ มันรถมันว่างเนาะค่ะแม่นรถเขาแล่นเร็ว
คือคือบ่บ่ค่อยมีรถเนาะ
น้องสาวคุณยายเนี่ยเสียใจคือเล่าให้นัก
แม่นรถบ่ค่อยมีรถ
เพิ่นมาดูแล
ผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาเลยคือ
ทุกอันทุกอย่างโลด
ค่ะ
ชีวิตคุณยายก็
นะโลด ความเป็นธรรมซะ
แกก็ รู้สึก
บ่มีไผ
เอ็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นใจคุณยายอ่ะอยู่คนเดียวมาตลอดชีวิตอ่ะ
คือ ยายลำบากแล้วยังต้องเลี้ยงหลานที่เหมือนกับป่วยอะค่ะ
เออ
ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไร
ใช่
สอง ชีวิตด้วยแล้วตอนเนี้ย
ถามว่าลูกหลานมีไหมลูกหลานอยู่ต่างจังหวัดหมด
ใช่ แล้วคืออะแล้วพอคุณยายตายไป
อืม
หลานที่ว่าต้องดูแลที่ว่าไม่สมประกอบอะใครจะดูแลล่ะ
ครับ
น่ะ เดี๋ยวฟังทาง เอ่อ น้องสาวของคุณยายพั่วค่ะ
แม่ก็อยากให้เพิ่นมาดูแลเบิดสุอันสุอย่างโลดนะโลดเออความเป็นธรรมซะบ่มีไผ แม่ก็มีแต่พี่แต่น้อง สมพงษ์เนี่ยก็เป็นหลานเขยแม่นี่ลูกก็ซ้ำนี่ล่ะ
เบื้องเบื้องต้นนี่คู่กรณี
เปิดวงจรปิดสิมาเร็วไหม
อืม เขาบอกว่าไม่มีภาพวงจรปิดค่ะในเส้นนั้น
เพราะอะไร
นะเขาบอก
กล้องเสีย
ใช่ค่ะ เขาบอกเสียจุดนั้นพอดี แต่ว่าเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหว เพราะว่าทาง ทางญาติพี่น้องของคุณยายเองก็ ก็คาดหวังแล้วค่ะว่าทางท่านสสเนี่ยต้องรับผิดชอบนะอืม
ครับ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะ บางทีขับรถต่างจังหวัดพี่กฤษ
คนแก่บางทีก็ไม่ข้ามสะพานลอยทำไม่ไหว
โอกาสที่จะเจออะไรอย่างเงี้ย เขาข้ามไม่ไหวหรอกค่ะ เราเองบางทียังลำบากเลยพี่กฤษแล้วเจ็ดสิบเจ็ดอะ
แล้วสะพานลอยต่างจังหวัดบางทีชันสูงเหลือเกิน
ใช่ค่ะ